เอ้ายายหนูก็เอามา อันนั้นเอามาให้หนู โอ้โหยายยายสวยจัง สวยจริงๆอื้อหือ ร้อนร้อนไม่ได้เอาลมมา
พาไปเล่น
เหรอ
พาไปเล่นทราย หินปะ
ในห้องก็ร้อนอะกว่าจะกว่าจะเย็น
ไม่ชอบเล่นไม่ชอบเล่นไอ้นี่เหรอฮะ ชอบเล่นชอบเล่นหิน
ถ่ายพี่มุกเร็วถ่ายพี่มุกเลย
เออต้องเรียกพี่มุกนะ
อ่าไปเลย เร็วถ่ายพี่มุกเลย
สวยสวย
มองเป็นแมวเลย
แม่จับด้วยอ่ะ
จ้าจริงๆให้อุ้มทุกคนเลยนะ
ไปเลยไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปถ่ายกับลมไป ก่อนนะ ถ่ายสวย นี่อะไรพี่แนนดูพ่อดูพ่อเลยถ่ายรูป
นี่เราถ่ายเป็นวิดีโอแล้ว อ่ะ
ก็เอากองหินไปเทที่บ้านแล้วล่ะ
จะไม่ได้ทำการทำงานไง
นายเอามาเข้าปาก
อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย แต่ไหม
อังกอนหิวแล้วมั้งเนี่ย เอ้า
มา นู่น เขาขี่ม้าน่ะ นู่นนู่น นู่น อ่ะถือให้แม่ดิ ถือให้แม่ เอามา
อืม
อ่า เอ้ย อ่ะยืนยืนยืน ดึงตัวดึงตัว เห็นไหม มาแล้ว มาแล้ว มามามาใส่นี่ เอามาใส่นี่เอามาใส่นี่ เออเก่งมากเฮ้ย เอามาใส่เอานี่มาใส่ เอา ของพ่อ ของพ่อไปถ่ายฝั่งนั้น เออ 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 ทำไมเท้าใครทำมังกรไม่ตามโอ้ตอนเย็นก็เล่นทะเลอีกแล้ว อะไร อย่างว่าโอ้โหมังกรตกเป็นรูปหัวใจเลยดูดิ ลุกมาตกรูปหัวใจเลยวะ มังกร มังกร นี่ นี่อะไร เหรอ ลายเต็มมือพ่อ เออ เออหมดแล้ว เอามือมา มือมา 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 เฮ้ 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 ผ่านนะ ไม่ได้มาแล้ว เอาเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนี่
มังกร
มากมายหากไม่เอาดีไม่ได้น่าอายช้างนะครับเชือกที่สองน้องดาวเด่นเชือกที่สามน้องดับเบิลเชือกที่สี่น้องนิวยาเชือกที่ห้าหนุ่มผาทองเชือกที่หกน้องยูกิจังเชือกที่เจ็ดน้องเอวาตามด้วยเชือกสุดท้องน้องสุดท้ายปลายปีโป้ดาราช้างออกมาแล้วโบกมือทักทายแขกทุกท่านโบกมือ bye bye จ้า ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องช้างอีกครั้งครับ Please clap your hand โอเคครับเสียงปรบมือเปรียบเสมือนมาลัยคล้องคอน้องช้างและผู้ขับขี่เราครับเดินเรียงแถวคู่เคียงกันไปกลับเข้าประจำที่กลับเข้าสู่มุมอีกครั้งอีกรอบเรียงแถวอย่างสง่างามครับ
ไปซื้อดิ
เอาละเดี๋ยวเรามาดูมาชมครับกับช่องป่าลูกโป่งในวันนี้น้องดาราช้างเชือกแรกครับจะรับหน้าที่โดยเชือกไหนจะปาได้ดี มาลุ้นดอกแรกกันเลยครับน้องออมสินเตรียมพร้อม action เล็งให้แม่นดับเบิลพร้อมแล้ว go เรียบ go แม่ น่าเสียดายดับเบิล โอเคมาดูที่น้องออมสินกันบ้างเตรียมพร้อม action go ปืดแม่ข้ามไปอีกแล้วน้องออมสิน โอ
นะครับเรามาดูภารกิจเราเข้ามา โอเคคุณหมอให้จระเข้ยิ้มหวานๆฉีกยิ้มหวานๆกันสักก่อนอาปากกว้างๆคุณหมอ แล้วก็งับทีเดียวแล้วก็ขาดไปเลย โอเคเดี๋ยวมาเราแต่งให้แต่งตัวจระเข้กันสักก่อนครับ โอเคพร้อมยังวะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วโชว์ ชู ไม่
ก็สวยก็สีแดงแดง
Next two. The second is Taiga. Next four. The third namely is Daimo. Next again. The fourth is Hola. Next two. The fifth is Nana on your right hand side. The sixth namely is Suki. Next again. The seventh is Eva. Next four. The eighth namely is Ifa and the last one. Our last one, the nine, namely is Lisa.
อืม
Okay, let's start.
อื ม
Yes, and everybody, before starting the show, our tigers will be the representative greeting to everyone.
Tiger Tiger เสือ
Please get ready your camera and enjoy our greeting time. Okay, all the good girls ready? And everybody, let's one, two, three. Let's say good afternoon. Very lovely. Please clap your hands. Thank you very much. Okay, all the good girls back to your position. Yes, and everybody, sit for the moment. You will enjoy your amazing day.
ไปเดินขึ้นไป
มังกรลูกวายคุยน่ะมังกร ให้ไข่
ครับ ทุกคร
ทุกครั
บลูก
บ
ทุกครับ
ทุกว่าทุกครับ ทุกครับ
ทุกครับ
ครับ โอ้โหทุกครับ
อืมไปขึ้นไปเลยลูก ไม่ต้องห่วงไปก่อนเลย เดี๋ยวแม่ขึ้นมา
จ้าจ้า